สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพามาดูนะคะ เจ้าตัวกระบะแคปนะคะ รุ่นนี้นะคะ ด้านข้างคันนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นกระบะแคปนะคะ เป็นรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว 4x4 นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ราคาจัดจำหน่ายนะคะ จะอยู่ที่ 869,000 บาทนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดแต่งเลยค่ะว่าคันนี้นะคะนุ้ยแต่งให้ลูกค้าแบบไหนนะคะ คันนี้เป็นคันที่แต่งแล้วเรากำลังจะส่งมอบกันนะคะ สำหรับด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ เราได้ใส่ตัวกันชนหน้าเหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนหน้าเหล็กของแบรนด์ Hamer เลยนะคะ สำหรับกันชนหน้าตัวนี้นะคะ จะมีหูลากจูงนะคะมาให้นะคะ ทางด้านล่างนะคะ 2 จุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแคงด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตามสีเดียวกับตัวกันชนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นไฟตัวเดิมนะคะ ที่มากับตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนนะคะ จะมีตัวสปอตไลท์นะคะ ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ อีก1จุดนะคะเท่ากับว่าด้านหน้าจะมีไฟนะคะ เป็นแบบ LED นะคะ 2 จุดนะคะ และในส่วนของตัวกระจังหน้าค่ะสำหรับกระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นฟอนต์ตัวหนังสือ FORD นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำล้วนนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ ข้อดีของกระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ และมาที่ไฟหน้าค่ะ สำหรับไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าแบบ LED แล้วนะคะ พร้อมกับตัวไฟ Daylight วิ่งกลางวันนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ที่นุ้ยติดให้กับลูกค้านะคะทำให้ดวงไฟนะคะ ดูคมมากยิ่งขึ้นนะคะ และเข้ากับตัวชุดแต่งด้วยนะคะ สำหรับบนฝากระโปรงค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เต็มฝากระโปรงนะคะสำหรับตัวสีของสกู๊ปนะคะ จะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับตัวสีดำด้านนะคะ จะมีสัญลักษณ์รูปม้านะคะ อันนี้นะคะ ในส่วนของรูปสัตว์ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นรูปม้ารูปแรดหรือว่ารูปกระทิงนะคะ อันนี้ก็แจ้งนุ้ยมาได้เลยนะคะ และบนฝากระโปรงนะคะ เราได้ติดสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger นะคะ ในส่วนของสีสติกเกอร์นะคะ จะเป็นสีเทาเข้มนะคะ อันนี้ก็ทำให้ตัวรถจริงนะคะ จะดูดุดันมากขึ้นนะคะ และบนฝากระโปรงนะคะ ติดคำว่า Ranger เช่นกันนะคะสำหรับตัวสติกเกอร์นะคะ มาที่ด้านข้างเลยค่ะสำหรับตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ ลูกค้ากังวลว่าติดไปแล้วจะหลุดไหมตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราได้เจาะกับตัวรถด้านล่างนะคะ จะมีจุดยึดเจาะนะคะ แล้วก็ยิงด้วยซิลิโคนนะคะ อันนี้ก็คือเราติดงานนะคะ เนียบแล้วก็ดีมากๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ และมาที่แม็กยางนะคะสำหรับแม็กนะคะ จะเป็นแม็กขนาดขอบ 18 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กของแบรนด์ B Project นะคะ เป็นแม็กลายก้านนะคะ สีดำเงานะคะ ตัดกับตัวสีเงินนะคะ มาพร้อมกับตัวยางมอนเตอร์นะคะ สเปคยางนะคะจะเป็น 265 นะคะทับ 60 R18 นะคะสำหรับยางตัวนี้นะคะจะเป็นยาง AT นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ มาที่ตัวกระจกนะคะตัวนี้นะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะของรุ่น XLT นะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับตัวสีดำด้านมาพร้อมไฟเลี้ยวให้อยู่แล้วนะคะ และสัญลักษณ์ที่แก้มด้านข้างนะคะ จะมีคำว่าเทอร์โบนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวสีดำด้านนะคะ และด้านข้างค่ะสำหรับลายสติกเกอร์นะคะ อย่างที่นุ้ยเคยแจ้งทุกคลิปเลยว่ามีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 40 ลายนะคะ อันนี้ลูกค้านะคะ request เป็นขอสติกเกอร์นะคะ เป็นสีดำนะคะ เพื่อให้รถนะคะ ดูดุดันนะคะ ไม่ชอบสีที่มันสว่างมากนะคะ และตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยติดให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ข้อดีของตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ เวลาที่เราเปิดปิดประตูนะคะ จะช่วยกันรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ กันแหวนกันเล็บนะคะ ไปโดนนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ ข้อดีของตัวกุญแจ Smart Keyless นะคะ เวลาที่เราเปิดปิดประตูนะคะ ไม่ต้องควักกุญแจออกมาเลยนะคะ แค่มีกุญแจอยู่ในตัวนะคะ ก็สามารถเปิดปิดประตูได้เลยนะคะ และสำหรับฟิล์มนี้ติดเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ฟิล์มลูกค้าสามารถแจ้งนุ้ยได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ คิ้วกันสาดค่ะนุ้ยติดให้ทั้งฝั่งด้านหน้านะคะ แล้วก็ฝั่งช่องแคปเลยนะคะ ข้อดีของตัวคิ้วกันสาดนะคะ เวลาที่ลูกค้าจอดรถกลางแจ้งนะคะ สามารถปรับลดกระจกได้นิดนึงนะคะ เพื่อระบายความร้อนนะคะ ในห้องโดยสารได้ด้วยนะคะ มาที่ด้านหลังเลยค่ะ สำหรับตัวฝาถังน้ำมันของเรานะคะ จะเป็นแบบ pop-up นะคะ แบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวเชื้อเพลิงนะคะ เรารองรับดีเซลนะคะ B7 B10 แล้วก็ B20 นะคะ การล็อกฝาถังน้ำมันนะคะ ลูกค้าล็อกจากด้านในได้เลยนะคะ การปลดล็อกก็เช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นตัวเดียวกับการล็อกรถเลยนะคะ และมาที่ตัว roll bar ค่ะสำหรับตัว roll bar นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Hamer นะคะ เป็น roll bar แบบมีสปอตไลท์ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกมาให้ด้วยนะคะสำหรับ roll bar รุ่นนี้นะคะ และในส่วนของตัว Next Gen นะคะ ตัวโช้คนะคะ จะอยู่นอกแชสซีนะคะ อันนี้จะช่วยในเรื่องของการเกาะถนนได้เป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และด้านข้างค่ะ จะมีที่เหยียบขึ้นกระบะด้านข้างนะคะ อันนี้สำหรับขึ้นหยิบสัมภาระนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ด้านหลังค่ะ ตัวครอบไฟท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านค่ะ ซึ่งเข้ากับตัวครอบไฟหน้านะคะสำหรับตัวนี้มีสัญลักษณ์นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ 4x4 นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ เราสาดมาถึงฝาท้ายเลยนะคะ และสำหรับรุ่น XLT นะคะ เราจะมีกล้องมองหลังนะคะมาให้นะคะ เป็นกล้องที่มาจากโรงงานนะคะ อยู่ใต้โลโก้ Ford นะคะ สำหรับกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ Hamer นะคะ พร้อมกับตัวไฟถอยให้ด้วยนะคะ และพร้อมกับหูลากนะคะ 2 จุดนะคะ สีแดงด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวห่วงลากจูงตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะ ของเจ้าตัวแคป 4x4 กันนะคะ เริ่มกันที่ตัวเบาะเลยนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ จะมีลวดลายมาให้นะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ข้อดีของตัวเบาะผ้านะคะ เวลาลูกค้าจอดรถกลางแจ้งนะคะ อันนี้จะระบายความร้อนได้เร็วกว่าเบาะหนังนะคะ และอย่างที่นุ้ยแจ้งไปนะคะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวขับ4นะคะ จะมี ตัว Drive Mode นะคะ เป็นโหมด 2 High 4 High แล้วก็ 4 Low นะคะ ตัวนี้มีมาให้นะคะ อันนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ในการขับขี่นะคะ และตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ และตัวนี้นะคะจะมีตัว diff lock ไฟฟ้านะคะ มีมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัว 4x4 นะคะ และมีโหมดนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโหมดการขับขี่นะคะ แบบ โหมดปกตินะคะ ที่ไม่ใช่โหมดออฟโรดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะนุ้ยพาชมชุดแต่งรอบคันนะคะ ของเจ้าตัว Cab XLT 4x4 นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบแนวทางการแต่งนะคะ ประมาณที่นุ้ยรีวิวเลยนะคะ สามารถโทรมาคุยรายละเอียดนะคะ ที่เบอร์ 0649626992 นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และID ไลน์ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะนุ้ยมีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ และส่งรถถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนุ้ยเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง Ford ช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ